สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาขัดเงายางรถนะครับซึ่งเป็นน้ำยาที่เรา DIY แล้วก็ทำขึ้นมาเองนะครับง่ายๆเลยนะครับวัสดุที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับก็จะมีนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ วัสดุส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นน้ำตาลนะครับเราจะใช้น้ำตาลในปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีในการทำน้ำยาขัดเงายางรถกันเลยนะครับไปเลยครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือวัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับแค่สามอย่างเองนะครับมีน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ น้ำตาลนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราทำการผสมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็น้ำตาลเนี่ยผมใส่มาเรียบร้อยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เทน้ำนะครับ เพื่อทำการละลายน้ำตาลนะครับ เทน้ำแค่ท่วมนะครับท่วมน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นทำการเขย่านะครับ ให้น้ำตาลละลายนะครับ หลักการที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยเวลาละลายน้ำเสร็จแล้วนะเขาจะมีความ เขาเรียกว่ายังไงครับมีความเหนียวความหนืดนะครับเพื่อจะเป็นตัวช่วยในการยึดเกาะยางรถของเรานะครับ หลักการที่สองนะครับก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตัวนี้จะมีความเงาอยู่ในตัวนะครับสามารถช่วยทำให้ล้อรถของเราเนี่ยเงางามได้นะครับ ก็เมื่อน้ำตาลนะครับเริ่มละลายนะครับเดี๋ยวเราเทน้ำยาปรับผ้านุ่มกันเลยครับ ขวดที่เราใช้นะครับจะเป็นขวดขนาดนะครับ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะครับ เป็นขวดน้ำขนาดเล็กนะครับ เขย่าส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากันนะครับ นี่แหละครับเมื่อเราเขย่าน้ำยาให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการขัดเงายางรถกันเลยนะครับว่าน้ำยาที่เรา DIY ขึ้นมาเนี่ย จะเงางามแค่ไหนนะครับไปเลยครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นความเงางามของยางรถไหมครับ นี่ขนาดเรา ขัดเงาตอนที่เราไม่ได้ล้างรถนะครับก็คือ ยางรถของเราเนี่ยยังมีฝุ่นอยู่นะครับแต่ผมลงน้ำยาขัดเงาไปเลยครับ เพื่อพิสูจน์กันให้เห็นกันจัดๆเลยครับว่า มันเงาจริงนะครับเงาจริงแค่ไหนนะครับ เนี่ยครับ ใช้ฟองน้ำนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ แหมถ้าล้างล้ออีกสักหน่อยนะครับคงจะเงางามกว่านี้เลยนะครับ นี่เลยครับ ลงทั้งที่เป็นฝุ่นเนี่ยครับ เห็นกันแบบชัดๆไปเลยครับ นี่ครับสังเกตเห็นไหมครับเพื่อนๆเงางามมากเลยนะครับ กับน้ำยาขัดเงายางรถยนต์ที่เรา DIY ขึ้นมาเองนะครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องตะลุยไอเดียให้กระผมด้วยนะครับนี่นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำตาลและก็น้ำสามอย่างแค่นั้นนะครับเงางามนะครับถูกกว่าที่เราซื้อน้ำยาของจริงมาอีกนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ